หลังจากมีข่าวโด่งดังในเมืองไทยนะคะ ที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ บินข้ามทวีปมาเมืองไทย เพราะว่าติดใจเรือหางยาวเทอร์โบ จนเป็นซอฟต์พาวเวอร์โด่งดังในขณะนี้ โดยทางกัมพูชานั้นก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันค่ะ มีการโพสต์คลิปวิดีโอนะคะว่าเป็นขบวนรถซิ่งเขมรนี่อาจจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใหม่ของชาวกัมพูชาก็ได้ หลังจากเปิดสนามบินใหม่ นี่เป็นตัวดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติ ให้เข้ามาเที่ยวกัมพูชาในช่วงสิ้นปี โดยในคลิปวิดีโอนะคะจะเห็นว่ามีรถซิ่งค่ะ ซึ่งเป็นรถแต่งสไตล์กัมพูชา ขับมากันเป็นคาราวานเลยนะคะ แล้วก็มีการแต่งไฟด้วยสีสันที่สุดแสนจะแสบตา โดยมีหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ค่ะ ซึ่งเป็นชาวเขมรทั้งหมดเลยนะคะ บอกว่าฉันเป็นพลเมืองเขมรนะ อยู่ในจังหวัดสีหนุ คิดว่าการแต่งรถแบบนี้วิ่งในเมืองน่าจะเหมาะสมกว่า เพราะว่าไม่ได้รบกวนอะไร หรือไม่ก็ไม่ได้ทำให้วุ่นวายแบบไม่มีระเบียบ ที่สำคัญนี่จะเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าหลับหูหลับตาไปเถอะ พูดไปทางการกัมพูชาก็ไม่ทำอะไรหรอก นี่เป็นกลุ่มของชาวเวียดนามที่อยู่ในกัมพูชาทำอะไรไม่ได้ บางก็ว่าแต่งรถสามล้อแบบนี้ผิดกฎหมายหรือเปล่าเนี่ย บางก็ว่าผิดทางเทคนิค แต่ไม่ได้ส่งผลกระทบให้ใครเดือดร้อน อยากทำอะไรก็ทำไปเถอะ คนจีน คนเวียดนาม เขามาอยู่ในกัมพูชากันหมดแล้ว บางก็ว่าตอนนี้กัมพูชายกทุกอย่างให้เวียดนามไปหมดแล้ว ใครจะทำอะไรก็ไม่ได้ พวกเจ้าหน้าที่รัฐก็มัวแต่เอาหน้า บางคนบอกว่ารำคาญคนขับสามล้อ ทำไมถึงทำเสียงดังแบบนี้ น้ำมันก็เปื้อนสกปรกเต็มเมือง แต่งรถแต่ไม่ได้ดูเลย ไม่มีเงินซื้อรถแพงๆ แต่มีเงินซื้อรถสามล้อมาขับ แล้วก็แต่งแบบนี้ผิดหรือเปล่า ติดไฟแบบนี้แสบตาชาวบ้าน ไม่คิดอะไรเลย บางก็ว่าถ้าดูเหมือนเป็นงานศิลปะ ก็คงจะเป็นการตกแต่งเป็นงานอดิเรกของพวกเขานั่นแหละ เวลาขับรถถ้าไม่ได้เลอะเทอะกวนใจใคร ก็คงจะดีมาก แต่ถ้าจะดีนะ ขอแนะนำให้ช่วยปิดไฟหน้า ไม่ก็ถอดออกเถอะ แบบนี้อันตรายต่อคนที่ขับสวนมาจริงๆ บางคนบอกว่าถามใจตัวเองให้คิดดีๆก่อนเถอะ ว่าควรจะทำแบบนี้หรือเปล่า เจอแบบนี้ถ้าขับสวนกันแล้วก็มีปัญหาแน่ๆ บางคนก็บอกว่าถ้าไม่มีผลกับเรา เราห้ามพูดนะ พูดอะไรก็ไม่ได้ รู้เลยว่าเป็นคนเวียดนามที่อยู่ในกัมพูชา ใครกล้ายุ่ง แต่ผมไม่กล้ายุ่ง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคาราวานการแต่งรถแบบใช้ไฟแยงตาคนแบบเนี้ยมีมานานแล้วแหละ ลองไปโพสต์ในกัมพูชากลุ่มที่มีคนเวียดนามอยู่เยอะๆสิ รับรองมีปัญหาแน่ๆ ซึ่งสำหรับประเทศไทยที่กำลังเป็นไวรัลในขณะนี้นะคะ นั่นก็คือมีชาวต่างชาติค่ะ เป็นยูทูบเบอร์หนุ่ม มาเที่ยวเมืองไทยที่จังหวัดกาญจนบุรี ปรากฏว่ามีช่วงหนึ่งเขาและก็เพื่อนสนใจเรือซิ่งของประเทศไทยทำให้เขาศึกษาข้อมูล และก่อนที่จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มสั่งทำเรือซิ่ง แล้วก็ตัดสินใจ สั่งประกอบเรือเพื่อเป็นของตัวเองหนึ่งลำ จากนั้นเขาได้นั่งเครื่องบินมารับของที่เมืองไทย พร้อมกับบอกว่ามาด้วยความลำบาก สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่ดี GPS ที่พกมาก็เปิดไม่ได้ เขาต้องนั่งรถต่อจากสนามบินประมาณ 4-5 ชั่วโมง พอถึงจุดหมายที่นัดดูเรือ เขาเก็บอาการไม่อยู่เลยทีเดียว เขาดีใจแล้วก็หัวเราะตลอดเวลา พร้อมกับตั้งชื่อให้เรือของเขาเองด้วย ซึ่งเขาบอกว่าเรือที่เขาสั่งทำ ถ้ามองผิวเผินก็เป็นเรือยนต์ทั่วไปที่เห็นได้ตามลำคลอง แต่ว่าลำนี้มีเครื่องยนต์ที่ใหญ่มาก พร้อมกับแปะสติกเกอร์สีสันฉูดฉาด พร้อมกับติดหัวเรือว่าสติกเกอร์ USA เขารู้สึกประทับใจมาก โดยเขาได้มีการลองขับเรือเพื่อไป test เครื่อง ปรากฏว่าเขาถูกใจมาก จนร้องว้าวไม่หยุดเลยทีเดียว นอกจากนี้เขายังบอกอีกว่าจะเอาเรือลำนี้กลับไปล่องที่น่านน้ำฟลอริดาให้ได้ ยอมรับว่าเครียด เพราะไม่รู้จะเอากลับไปยังไง ซึ่งนี่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยในขณะนี้ที่โด่งดังมากๆเลยนะคะ ว่ากันว่าเป็นภูมิปัญญาคนไทยที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียว ว่าแต่ว่าควันดำเยอะขนาดนี้ที่ต่างประเทศเขาจะยอมให้ขี่หรอ ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปค่ะ